เซ็นเซอร์ไร้สายหรือเดินสายไม่ค่อยแม่นยำมีค่าใช้จ่ายสูง การ maintenance หลังการขายก็สูง แต่ตอนนี้เรามีตัวช่วยที่ดีกว่านั้น และแม่นยำกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ MP จะมาคุยกับลูกค้าที่ติดตั้งไม้กั้นรถยนต์ที่เจอปัญหาเซ็นเซอร์ไร้สายหรือเดินสายไม่ค่อยแม่นยำเจอแสงเจอสภาพอากาศร้อนก็ทำให้เกิดการ error อีก step หนึ่งก็คือต้องกรีดพื้นถนนเพื่อฝัง Loop Detector ตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ตอนนี้เรามีตัวช่วยที่ดีกว่านั้น และแม่นยำกว่า นี่เลย ZKVR สิบ Pro ใช้งานแทน Loop Detector ได้เลยทันที ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะพื้นถนนให้วุ่นวาย ตรวจจับได้ทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์รถบรรทุก รถจักรยาน รวมถึงคนเดินเท้า ครอบคลุมระยะ หนึ่งถึงหก เมตร จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือสามารถตั้งค่าตรวจจับได้ทั้งตัวอุปกรณ์ และผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือใช้ได้ทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะร้อนหนาวเย็นฝนตก ติดตั้งสะดวก ประหยัดเวลาและไม่ยุ่งยาก แต่แม่นยำและปลอดภัยแน่นอน รับประกัน สอง ปีเต็มจ้า ถ้าเสียเปลี่ยนใหม่ทันที ติดต่อ MP INTERSAFE ได้เลยนะจ๊ะ โครงการหมู่บ้านไหนเซ็นเซอร์ไม่ดีเสียแล้วอยากเปลี่ยนใหม่ ใช้ตัวนี้รับรองจบและปลอดภัยแน่นอน ติดต่อมาค่ะ